<laughs> พี่น้องเห็ดร่มยักษ์ พี่น้องหนึ่งสองสาม สี่ สี่อุ้มมือจังหุ่มค่ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเรื่องอลามเลยพี่น้องแกแม่เป็นแถวเลยค่ะ แม่ ตายตายตาย น้องเอ้ย นี่ก็มี ช่วยไหมป๊าด โอ้ ป๊าด ใหญ่ปะค่ะ ป๊าดพี่น้องมา เนาะ <laughs> ลืมกดวิดีโอเอ้ยเดี๋ยวเห็ดร่มค่ะพี่น้องจ้าข่อยมาพ้อเห็ดร่มเนาะค่ะเนาะลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่มีวงแหวนเนาะค่ะเนาะขายาวๆค่ะดอกก็จะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนั่นเลยค่ะ ลักษณะจะมีสีดอกแบบนี้นะคะนะ
เจออีกแล้วพี่น้องจ๋า
นี่ค่ะ <laughs> เมื่อกี้ลืมกดวิดีโอนะคะเนาะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะพี่น้องนะ นี่ค่ะ ใหญ่ค่ะ ย่าว่าเห็นแล้วว่าท่านพี่น้องออกแล้วแล้วบอกข่อยมาเก็บเนาะค่ะเนาะ เห็ดร่มนี่ค่ะ <laughs> วิวสวยป่ะพี่น้อง มื้อนี้มาทางกระเซ้าเนาะค่ะเนาะ วิวบ่ดีดอกค่ะโอ้ยอากาศบ่ดีดอกค่ะฝนครึมๆที่จะสิตกนี่ล่ะ ไปจ้าไปเก็บเห็ดร่มซอยข่อยมื้อนี้ก็สิมาเอาเห็ดร่มกับเห็ดเผิงหวาน เนาะค่ะเนาะ ป๊าดเห็ดเต็มป่าแล้วพี่น้อง
เจออีกแล้วพี่น้อง
แต่บานแล้วแต่ว่านี่ค่ะ นี่ เห็ดร่มสวยๆวันนี้พี่น้อง ค่ะ มองตีนเราสิเป็นปุ่มๆใหญ่ๆค่ะแต่ว่าบ่เอามองตีนมันเนาะค่ะเนาะเฮาก็หักเอามันสิค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่งามแต่พี่น้อง ป๊าด <laughs> งามค่ะงามงามงามเห็ดร่ม สวย กำลังตุ่มๆค่ะแบบนี้แซ่บค่ะ สวัสดีพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวเดือนพาเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิพามาเก็บเห็ด เห็ดร่มเห็ดคันห่มค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวซื้อฝรั่งเศสสิปักให้เบิ่งค่ะพี่น้อง สามดอกค่ะพี่น้อง เปิดคลิปมาเห็ดร่มดอกใหญ่ๆเลยค่ะ อากาศประมาณ สิบแปดองศาสิบห้า สิบหกนี่แหละประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด <laughs> ความรู้สึกค่ะอากาศเย็นค่ะครึมๆค่ะมื้อนี้ แน่บ่ค่อยเห็นวิวค่ะข้างล่างนั่นเป็น หมู่บ้านข้างล่างเนาะค่ะเนาะ จ้าไปไปเก็บเห็ดซอยสาวเดือนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสาวเดือนเก็บเห็ดเด้อจ้าติชมใต้คอมเมนต์ได้จ้า
ลักษณะดอกอ่อนๆ ลักษณะดอกอ่อนๆนั่นสิเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วไงก็บ่มีปอกค่ะ ลักษณะดอกอ่อนนั่นค่ะพี่น้องนี่ เอาสิเอาขาไว้มันเกิดใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกอ่อนยังบ่มีปอกค่ะมันจะเป็น นะกล่อง นี่ค่ะ เป็นแบบนี้
พี่น้อง เห็ดร่มยักษ์ พี่น้องหนึ่ง สองสาม สี่ สี่อุ้มมือจังหุ่มค่ะพี่น้อง ป๊าดแต่พี่น้องวะ ป๊าดพี่น้อง โอ้ยมันกินได้บ่ได้บ้างเด้อ พี่น้องมันกินได้ <laughs> จังไดล่ะ คอยเอาเมียไปดอกค่ะแบบนี้ ปล่อยเอาเนี้ยซะเนาะค่ะเนาะ ใหญ่เกินค่ะ ใหญ่เกินใหญ่เกินพี่น้องเอ้ย ปล่อยเอาแนวซะเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ทำลายเล่าเด้อค่ะ <laughs> มันซ้อนซอยบ่พี่น้อง แต่ว่านี่ มีดอกตูมพี่น้องจ้าสองดอก มีลูกมีลูกค่ะ สามดอก สองสาม พี่น้องละ พี่น้อง ใหญ่ค่ะมันใหญ่สิเลยนะพี่น้องละมันแตกต่างค่ะค่ะ ใหญ่สำคกใหญ่เลยเหรอพี่น้องป๊าดพี่น้องเอ้ย วันนี้สิเว้า ค่ะมาเก็บเอาเห็ดอันดอกตุ่มๆมันดีกว่า ปล่อยเอาแนวซะ นี่ ขึ้นกระสีดังป๊อก ยังเก็บกระสีดัง ป๊อก <laughs> นี่ โอ้ละอันสงสัยอันนะพี่น้อง เท่าตายบ่สากเก่ามัน ป๊อก สามดอกสามดอก ขอเสด้อลูกนะ ขอเสด้อลูกพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เห็ดลมเอาได้ได้พี่น้องนี่ นี่ กินได้ค่ะเนี่ย โอ้เจ็บค่ะ คนจะเมี่ยงได้ล่ะ อันนี้ยังว่าเถาอยู่พี่น้องนี่ นี่ค่ะเอาไปปิ้งแซ่บพี่ยังนี่ มึงนะพี่น้อง มันซ่อนเนาะพี่น้องล่ะ มันยังจะเห็ดลม เก็บเก็บเกิดข้างทางค่ะ งามบ่มันปูค่ะ งามงามจ้ะ มาเกิดข้างทางค่ะเห็ด นะคะเนาะ มาอาบแดด สี่หาหกเจ็ดดอก ค่ะ เห็ดมันปู ดอกสวยๆจ้า โอ้ยพี่น้องล่ะ ดอกงามอีหลีเลยจ้ะ
โอ้ยงามแต่พี่น้อง ป๊าดนี่นะ มันมีคนเห็น ป๊าดป๊าดป๊าดดอกใหญ่เลยพี่น้องนี่นะ ป๊าดจ้ะ น้อง ป๊าดมันบ่แล้วกัน เดี๋ยวเราตั้งกล้องเก็บพี่น้อง ตั้งกล้องเลยค่ะ เกิดที่ทางยางพี่น้อง มันหกมันไผเห็นมันค่ะเห็ดนี่ ค่ะ ฝรั่งมักค่ะเห็ดมันปู ดอกอ้อๆเลยค่ะ อ้อๆพอดีกินเลยจ้ะนะ นี่ หก อึบ อันกองไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ งาม งามเลยจ้ะ เก็บกองไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ น้องจ้ะเอายากค่ะ นี่ได้เหงาสนขึ้นบ่ได้ไหมจ้ะ พี่น้อง เห็นบ่บุ แดดออกด้วย ดอกงามจ้ะพี่น้องเอ้ยนะ เห็นบ่พี่น้อง หก ขึ้นยากมันขึ้นน้ำเงาบลูเบอร์รี่ค่ะ ค่ะ กองไว้ก็ได้ค่ะ มันแห้งแล้วพี่น้อง เริ่มแห้งแล้ว ฝนมาตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง ครึ้มซื่อค่ะบ่ตก เพิ่นแห้งพลอย โอ้ยเนาะ บ่ได้เสียบไม้เลยพี่น้องมัน ใส่ไม้กบ เพราะว่า ลืม มันอยู่ในเหงา แดดมันที่น้องโอ้ยจักแดดจักฝน นะ น้องเอ้ย ดอกงามเด้ ซ้อน เห็ดมันปูงาค่อยมักค่ะ เก็บไปตากแดดไว้แซ่บพี่น้องเอ้ยเก็บไปโลดจ้ะ เก็บเมียบ้านเฮาพอพี่น้อง นั่น ครึ้มบัดนี้ น้อง ต้นส่วน เราจะเก็บกวางไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ว่าได้หลายส่ำใดดอกใหญ่พี่น้องไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์เด้อ ป๊าด ใหญ่บ่ค่ะ ป๊าดพี่น้องอะ จุ่มหั่นพี่น้อง โอ้ยเอาใส่ถุงค่ะพี่น้องมือก็ได้ถุงพลาสติกมาค่ะ ลืมถุงกระดาษจ้ะ เตรียมหลายอย่างไว้ค่ะ เตรียมไปเตรียมมาลืมถุงกระดาษจ้ะ นี่ถุงอันอันพลาสติกอยู่ในกระเป๋าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ จุ่มใหญ่เลยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ฝรั่งมักขยังนี่จ้ะ เห็ดมันปู อันนี้คือสิบ่มีไผเห็นจ้ะดูนะพี่น้องดอกนี่แม่ บาดพี่น้องเอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่บักแตงบักหมู <laughs> เว้าบ่ม่วน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย มันซ่อนอีหลีค่ะไงพุ่นน่ะ เต็มถุง ไปจ้ะไปต่อ ว้าวมีไผเห็นเฮา เรื่องอลามเลยพี่น้องจ้ะ แม่เป็นแถวเลย แม่ ตายตายตาย น้องเอ้ย นี่ตรงนี้ จุดนี้ไหม อ้า โอ้ เก็บพี่น้องจ้า ก็ตั้งกล้องเก็บเลยจ้ะ อันข่อยใส่โทรศัพท์เลยพี่น้องเอ้ยแบตข่อยเบิด เสียงบ่มีจักมีบ่มีนะคะ พี่น้องตอนสอนจ้ะ ป๊าดพี่น้องดอกใหญ่งามเลยพี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดทองคำมันเหลืองค่ะ เห็ดทองคำ เก็บค่ะ เกิดอยู่อัน ทางคนยางพี่น้อง เบิ่งดอกนี้พี่น้องนะ ป๊าดแล้วจ้ะ ป๊าดพี่น้อง <laughs> ตอนซ้อนน้ำข่อยบ่ค่ะ โอ้ย เนาะเนาะ ขักมาเนี่ยแท้ อัน เก็บพี่น้อง คันคอพี่น้องเอ้ย อัน ใบหญ้าเขาคอ โอ้ยเก็บไว้เก็บไว้ นี่ค่ะ เป็นอยู่ใต้ไม้เอ้ยพี่น้องค่ะ อยู่ใต้ไม้พี่น้องเอ้ย นะ ดอกงามพี่น้องเอ้ย สวยเฮ็ดอันนี้ ปานทองคำแล้วค่ะเหลืองอร่ามปลูกก็จงไว้อัน สองอาทิตย์เด้พี่น้อง เพราะว่าบ่มีไผจักเนาะค่ะมีแต่ข่อย มึงนะ สองดอก เอายากค่ะ บ่ได้ตั้งกล้องถ่ายได้พี่น้องโอ้ดอกนึงล่ะ เห็นบ่ค่ะเหลืองเออเฮ้ยถ้าข่อย แต่ก่อนข่อยไปทะเลพี่น้อง ป๊าดล่ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ โคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> โคตรพ่อโคตรแม่เห็ดมันปูพี่น้อง เห็นบ่คะ เพราะว่าบ่มีไผย่างได้ดอกค่ะพี่น้องฝรั่งเขาจะบ่มาย่างคือข่อยอันนี้หิ่งใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ย ว้า ว้า ใหญ่พอ ใหญ่บ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะ ถ้าเบิ่งขาพี่น้อง พี่น้องละ พี่น้องละ น่าจะสองดอกพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ในหญ้าเอาหญ้าพี่น้อง เฮ้ยล่ะปวด คักบ่พี่น้อง สองดอกนี่ก็ ยิ้มเลยพี่น้อง ประจำประจำสิกลับบ้านพี่น้อง มาเจอแต่เห็ดมันปู กากสากเนาะ เอ้ยหลาย มึงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือใหม่ เอียงนั่นนี่จ้ะ ต้นเอียงนั่น โอ้ ตลอดเลยจ้ะเมียบ้านยามใด มาเจอแต่ดงเห็ดมันปู ไปบ่ได้จ้ะจ้ะเอายากบ่ ดอกอ่อนๆก็เต็มเลย นะ โอ้ย ตัดที่หลังขา เนาะ